สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ วี อาร์ โซลเยอร์ ค่ะพบกับอาภิญญาขาวสบายนะคะรายการนี้จะนำเสนอภารกิจที่สำคัญเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพนำเสนอกันในวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงของข่าวภาคค่ำแบบนี้ค่ะวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ภารกิจของรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งไปเยี่ยมและบำรุงขวัญกำลังพลหน่วยทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตากค่ะ พลเอกสุภโชค ทวัฒน์พีรชัยรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางตรวจเยี่ยมและบำรุงขวัญกำลังพลของหน่วยทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตากณ กองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมอบสิ่งของบำรุงขวัญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ให้กับผู้แทนกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ พร้อมกับกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่ร่วมกันรับใช้ประเทศชาติในการปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์แห่งชาติการรักษาความมั่นคงของราชอาณาจักรการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถจนเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาจากพี่น้องประชาชนพร้อมนำความห่วงใยและคำขอบคุณจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวให้กับกำลังพลทุกนายและขอให้ดำรงรักษามาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีนี้ไว้ จากนั้นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่แนวชายแดนพร้อมติดตามการดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชนคนไทยตามหมู่บ้านแนวชายแดนค่ะ จากชายแดนด้านจังหวัดตากไปดูกันที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงกันบ้างซึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืนตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาฬโดยการเดินเท้าและโดยรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะคุมซีลชายแดนสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายรวมทั้งป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงพร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันชายแดนจากนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกในการที่จะป้องกันและเฝ้าระวังพื้นที่ตลอดแนวชายแดนให้มีความสอดคล้องและเหมาะสมเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังป้องกันชายแดนเป็นไปด้วยความสมบูรณ์ทั้งภารกิจในการป้องกันประเทศการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและสิ่งผิดกฎหมายในรูปแบบอื่นๆอีกทั้งยังขยายผลการปฏิบัติด้านการข่าวการใช้เครื่องมือพิเศษรวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ให้เป็นแหล่งข่าวภาคประชาชน ช่วยกันตรวจสอบในทุกการกระทำผิดตามแนวชายแดนรวมถึงบูรณาการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในมาตรการเฝ้าระวังการกระทำผิดอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ยังคงป้องกันแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดสู่พื้นที่ตอนในก่อนช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ซึ่งจะมีวันหยุดยาวเป็นจำนวนหลายวันค่ะ ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะกองทัพก็ได้มีการตั้งจุดอำนวยความสะดวกค่ะโดยให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อให้ท่านได้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะคะภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ พลเอกนเรนทร์ สิริภูบาลรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปตรวจเยี่ยมค่ะในการตั้งจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ของกองบัญชาการกองทัพไทยณสถานีบริการน้ำมันบนถนนพหลโยธินขาออกกรุงเทพมหานคร ไปตรวจความพร้อมในการให้บริการประชาชนในการอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งนี้นะคะทางด้านของพลเอกนเรศยังได้มอบหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เจลให้กับพี่น้องประชาชนภายในจุดบริการด้วยค่ะประกอบไปด้วยการบริการจุดพักรถการให้คำแนะนำในการใช้เส้นทางการบริการเครื่องดื่มและผ้าเย็นบริการตรวจสภาพและซ่อมบำรุงเครื่องยนต์บริการสุขาบริการทางการแพทย์และการจำหน่ายสินค้าราคาถูกเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่จึงขอความร่วมมือประชาชนให้ร่วมกันรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยรวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดภายใต้หัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ ทางด้านของพลอากาศโทชัยนาทผลกิจเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเป็นผู้แทนกองทัพอากาศเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณตลาดกินซ่าท่าจอดรถขาออกต่างจังหวัดตรงข้ามศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปทุมธานีโดยมีนายณรงค์ศักดิ์ณรงค์ศักดิ์โอสถขออภัยค่ะโดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานร่วมกับเทศบาลนครรังสิตในการที่จะดำเนินการจัดตั้งจุดบริการประชาชนและรับแจ้งเหตุภายในโครงการได้บริการตรวจสอบตรวจสอบสภาพรถยนต์และแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนอกจากนี้นะคะยังมีการให้บริการสุขาให้บริการสอบถามเส้นทางให้บริการด้านการแพทย์รวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ ทั้งนี้กองทัพอากาศได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนตั้งจุดบริการและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะภายใต้กิจกรรมเติมความสุขให้คนไทยตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่จากใจทหารประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ในห้วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมอบหมายให้กองบินทั่วประเทศและโรงเรียนการบินจัดตั้งจุดบริการประชาชนในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะ ขณะที่พลตรีถนัดพลโกไสเสวีรองแม่ทัพภาคที่สามได้ไปตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนบริเวณถนนคลองเลียบชลประทานด้านหน้าศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนงานภาคสามตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ความพร้อมสะดวกต่อการที่จะดูแลประชาชนนะคะทั้งเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ตามมาตรการป้องกันโควิดตามนโยบายปีใหม่ปลอดภัยกองทัพบกห่วงใยประชาชนมีกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่เสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายกาวิละตลอดจนภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ค่ะทั้งนี้รองแม่ทัพภาคที่สามได้กล่าวเน้นย้ำกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า สำหรับจุดบริการประชาชนดังกล่าวนะคะจะเป็นจุดพักรถที่ให้บริการทั้งน้ำดื่มกาแฟผ้าเย็นมอบหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์พระราชทานพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานมาคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางการจราจรให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทางด้านของพลตรีสันติสกุลตนารองแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งปล่อยขบวนรถรณรงค์สัญจรปลอดภัยสำหรับจุดบริการประชาชนอำเภอท่าศาลานี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ให้บริการบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักค่ะที่จะสู่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองทัพภาคที่สี่อำเภอท่าศาลาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าศาลาโรงพยาบาลท่าศาลาและตำรวจภูธรท่าศาลาในการที่จะมาอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือหากเกิดเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยในการเดินทางซึ่งรองแม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้มอบกระเช้าและน้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือแนะนำพี่น้องประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวในเรื่องของการเดินทางให้เกิดความปลอดภัยและขอความร่วมมือจากประชาชนและทุกภาคส่วนร่วมกันรักษากฎจราจรควบคู่กับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับพลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองวันนี้ได้เป็นประธานในการเปิดจุดบริการและช่วยเหลือประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่บริเวณหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางจุดนี้นะคะเป็นเส้นทางสัญจรสัญจรที่ประชาชนใช้เดินทางกลับภูมิลำเนารวมทั้งนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้ร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและเครือข่ายในการตั้งจุดให้บริการช่วยเหลือประชาชน อาทิการบริการตรวจและซ่อมเครื่องยนต์ จุดพักผ่อนเพื่อให้ผู้เดินทางได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้า ตลอดจนบริการแนะนำเส้นทาง แหล่งท่องเที่ยวและบริการน้ำดื่ม ผ้าเย็นให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยจะดูแลไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อสนองต่อนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบก ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้การเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทางนั้นเป็นไปโดยสวัสดิภาพค่ะ กองทัพภาคที่สองได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และเขียนการ์ดอวยพรปีใหม่ ส่งมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนค่ะ ที่พุทธศาสนสถานค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลโทสวราแสงผล แม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สอง นำกำลังพลประกอบพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะออกปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สองได้ให้โอวาทและขอบคุณกำลังพลที่เสียสละอดทนในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาลและผู้บัญชาการทหารบกจนจบภารกิจสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ตลอดจนเป็นที่พึ่งของประชาชนในการช่วยเหลือในด้านต่างๆในห้วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังได้มีจัดให้มีการเขียนการ์ดอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะส่งมอบขวัญกำลังใจไปยังกำลังพลที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ทั้งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และกองกำลังสุรนารี ในการป้องกันและรักษาอธิปไตยของชาติค่ะ ทางด้านของพลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพล หน่วยขึ้นตรงทหารรบพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์ ณ สนามสีหราชเดโช บริเวณหน้ากองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลและครอบครัว เนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ยังได้อวยพรปีใหม่พร้อมกับแนะแนวทางในการปฏิบัติงานให้แก่กำลังพล ในการเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ในฐานะที่เป็นทหารของชาติโดยขอให้ยึดหลักการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงรู้รักสามัคคีเพื่อเป็นพลังของแผ่นดินในการพัฒนาชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดจนคอยดูแลตนเองและครอบครัวรวมถึงประชาชนทั่วไปให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปให้ได้
ต้นขบวนแถวทหารเริ่มต้นที่นี่
โรงเรียนดุริยางค์ทหารบก เป็นแหล่งผลิตทหารนักดนตรีแห่งกองทัพบก ด้วยปรัชญาที่ว่า สร้างวินัย ให้ดนตรี มีคุณธรรม
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเรามีเทิงวิชาสามัญ วิชาทหาร และวิชาดนตรีที่น้องๆสามารถต่อยอดโอกาสทางดนตรีได้ที่นี่ จากการฝึกประสบการณ์จริง เช่น ร่วมวงโยธวาทิตภารกิจสวนสนาม การบรรเลงดนตรีในงานต่างๆ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้น้องๆสามารถเข้าร่วมการประกวดดนตรี หรือ การสอบคัดเลือกเข้าเป็นสมาชิกวงดนตรีต่างๆ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ทางวิชาชีพให้แก่เจ้าของ
โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกของเราเป็นตี้เรียนประจำ ซึ่งนอกจากจะเรียนฟรีแล้ว จะมีตึงเบี้ยเลี้ยง เป็นเงินเดือน และสวัสดิการต่างๆ ตั้งแต่อาหาร ตี้พัก เครื่องแต่งกาย ตำราเรียน รวมไปถึงเครื่องดนตรีที่มีฮื้อสะป๊ะสะเป๊ะ ตะว่าเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากล ไปจนถึงตลอดหลักสูตรเลยเด้อครับ
ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการ เรียนจบสามปี มียศสิบตรี ได้คุณวุฒิเทียบเท่า ปวช
ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการกองทัพบก ตามหมวดดุริยางค์ทหารบกทั่วประเทศไทย
ไอ้ยะ เท่ไหมล่ะ
รับรองว่าเท่นัด
คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นชายหรือหญิง มีอายุครบ สิบห้าถึงสิบแปด ปีบริบูรณ์ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์
มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สองสี่ห้า เก้าสามเจ็ดแปด
ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าเป็นประธานในการส่งมอบบ้านในโครงการมอบบ้านหลังใหม่ให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยค่ะ พลตรีจิรวัฒน์นาครัตน์ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าเป็นประธานในการส่งมอบบ้านในโครงการมอบบ้านหลังใหม่ให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับนางสาววาสนากุญชรศิลป์ที่อยู่บ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง บ้านหมาก ตำบลบ้านยาง อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ซึ่งได้รับผลกระทบจากการที่บ้านทรุดตัวจมลงจากอุทกภัยในแม่น้ำป่าสักจากสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดสระบุรีเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและได้ร้องขอความช่วยเหลือมายังกองทัพบกโดยศูนย์การทหารม้าซึ่งเป็นหน่วยในพื้นที่รับผิดชอบได้จัดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสอง ส่งกำลังพลให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและสร้างบ้านหลังใหม่ถัดจากพื้นที่เดิมให้กับเจ้าของบ้าน โดยบ้านหลังใหม่นี้นะคะถูกสร้างเป็นบ้านสองชั้นขนาด สี่สิบแปด ตารางเมตรใต้ถุนสูงเป็นใต้ถุนสูงมีอยู่สองห้องนอนค่ะผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าได้สั่งการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เพิ่มเติมด้วยนะคะด้วยการจัดกำลังพลสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแผนดำเนินการการทำแนวกั้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำนั้นขุดเซาะดินและเกิดปัญหาดินถล่มซ้ำอีกค่ะ ทัพเรือภาคที่สามได้ช่วยเหลือลูกเรือประมงที่กำลังจะจมซึ่งอยู่ในบริเวณทิศตะวันตกของหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ โดยการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะทัพเรือภาคที่สามได้รับการประสานจากศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามหรือสอนชนภาคสามว่ามีเรือประมงกำลังจะจมบริเวณทิศตะวันตกของหมู่เกาะสุรินทร์จึงได้สั่งการให้หมวดบินเฉพาะกิจกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สามส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่สี่ขึ้นบินทำการช่วยเหลือเป็นการด่วนจนกระทั่งไปพบเรือประมงล่มลักษณะตะแคงตัวเรือแต่ยังจมไม่มิดค่ะและไปพบลูกเรือประมาณหกคนกำลังยืนโบกมือขอความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวจึงได้มีการใช้วิทยุประสานนะคะกับหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะสุรินทร์เพื่อจะเข้าช่วยเหลือทางทะเลพร้อมกับบินโฮตำบลที่เรือเป้าจนกระทั่งมีเรือประมงอีกลำที่ทำการประมงบริเวณนั้นเข้าไปช่วยเหลือลูกเรือทั้งหมดเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย ทั้งนี้ทัพเรือภาคที่สามได้เตรียมกำลังพลพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถที่จะติดต่อสายด่วนได้นะคะ ศูนย์ เจ็ด หก สาม เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด สายด่วนทัพเรือภาคที่สามค่ะ กำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้นำผลผลิตทางการเกษตรนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ปลอดสารพิษด้วยเอามาจำหน่ายในราคาถูกกันค่ะเพื่อที่จะลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ การนำผลผลิตทางการเกษตรออกมาจำหน่ายในครั้งนี้เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดสารพิษค่ะมาจากโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายเม็งรายมหาราชออกมาจำหน่ายการให้กับประชาชนนะคะที่ร้านค้าสวัสดิการของหน่วยบริเวณช่องทางของค่ายเม็งรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยที่มีผลผลิตทางการเกษตรอาทิผักกระเพราคะน้าต้นหอมผักชีลาวผักบุ้งมะเขือยาวฟักแฟงชะอมผักเชียงดาและไข่ไก่ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสืบสานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ให้โครงการทหารพันธุ์ดีนำผลผลิตมาจำหน่ายให้ประชาชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลดค่าครองชีพในครัวเรือนให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งการจำหน่ายในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนนะคะที่มาซื้อกันไปประกอบอาหารเป็นประจำกันทุกวันค่ะ โดยทหารของกองทัพบกยังคงนำจักรยานที่ซ่อมแซมและปรนนิบัติบำรุงเสร็จสิ้นแล้วไปมอบให้กับน้องๆนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะตามโครงการที่มีชื่อว่าจักรยานสานฝันปันสุขค่ะ โดยหน่วยแรกเป็นกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนอาสาสมัครกิจการพลเรือนทำการมอบจักรยานให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่หมู่หนึ่งและหมู่ห้าตำบลคำหยาดอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองโดยมอบให้จำนวนสี่คันค่ะตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขหลังจากที่ทางหน่วยได้ทำการซ่อมแซมปรนนิบัติบำรุงให้จักรยานที่เสื่อมสภาพสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกครั้ง ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกนะคะที่ให้หน่วยหน่วยทหารนำจักรยานมาทำการซ่อมแซมแล้วนำไปมอบให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนนอกจากนี้ค่ะทางหน่วยยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวของเด็กนักเรียนเพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือในขั้นต้นอีกด้วยซึ่งผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทั้งสี่คนรู้สึกซาบซึ้งและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยทหารของกองทัพบกได้นำจักรยานตลอดจนสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบให้ในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์และหน่วยขึ้นตรงก็ได้มีการจัดกิจกรรมตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขณโรงเรียนวัดหลังถ้ำวิทยาคารตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ได้มีการมอบจักรยานให้กับเด็กนักเรียนรวมถึงปรุงอาหารมื้อกลางวันเป็นเมนูข้าวมันไก่น่องไก่ทอดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนแล้วก็ยังมีไอศครีมมีผลไม้ด้วยนะคะผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองก็ได้อิ่มหนำสำราญกันขณะเดียวกันค่ะทางหน่วยก็ยังได้มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในพื้นที่ด้วยค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะกับพันเอกนายแพทย์ภาคโลหันชุนนะคะได้เชิญชวนให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในการรณรงค์งดการเผาช่วยกันป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กลากันไปด้วยภาพนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นอกจากปัญหาที่กระทบกับสุขภาพของพี่น้องชาวไทยนะครับจากไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับตอนนี้ก็ยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญหลักๆเลยก็คือปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งหนึ่งก็คือเกิดจากการเผาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับใครที่กำลังเผาก็ขอช่วยกันนะครับหยุดเผาเพื่อสุขภาพของพี่น้องชาวไทยที่ดีครับ